เสี่ยยะครับ ผมอยากได้รถกระบะแคบบรรทุกของหนักได้ ผมรักเมียมาก ไม่อยากห่างเมียนะใจจะขาดแล้วต้องไปด้วยกันตลอดเวลา จะเอาเมียไปด้วยกลัวเมียไปมีคนอื่น เสี่ยยะจัดให้ผมหน่อยครับ
โอ้ย ฟังสรรพเงาเลยสรรพคุณเงาเนาะสรุปบทสุดท้ายคือรักเมีย
รักเมีย
อยากได้กระบะ
กระบะ
บรรทุกหนัก
บรรทุกหนัก
ขอค่างวดถูกๆเอาไปทำมาหากิน
ค่างวดถูก ใช่
เอาเมียไปด้วย
เอาเมียไปด้วย
เอาน้องเมียไปไหม
เอาไปหมดกลัวเมียไปมีชู้ก็เลยต้องเอาไปให้ครบ
เอาไปหมด โอ้ แล้วน้องเมียไปทำอะไร
<laughs> น้องเมียไม่ต้องเอาก็ได้
ไม่ต้องเอาก็ได้เอาเมียไปด้วย
เออ
กลัวเขามีคนใหม่
กลัวกลับมาแล้วเมียท้อง
อ๋อแต่ท้องไม่ได้ท้องกับตัวเอง
เออ <laughs> ใช่
เป็นสรุปเป็นห่วงเมียหรือว่ากลัวเมียมีชู้
<laughs> น่าจะประมาณนั้นแหละครับเสี่ยยะ
คือประมาณว่าเมียสวยมากเนาะเมียงามมาก
เออ
ก็จะสั้นหลักคนหักครอบครัวเนาะคนหักเมียเป็นเสี่ยยะเวลาเสี่ยยะไปไหนกะถ้ามีเมียนะถ้าเสี่ยยะมีเมียก็สิเอาไปนำแต่ว่า
ใช่
พอดีเสี่ยยะเป็นคนโสด
เออ
โสดหล่อใจดีมีเวลาให้นะว่ายน้ำเป็น
เพราะว่าผมเคยเจอไงเสี่ยยะ
เจอยังไง
ผมไปทหารมา2 ปี
ครับ
กลับมาเมียท้อง7 เดือน
เมียท้อง7 เดือน
ใช่ เออ
แต่เราไปทหารมา2 ปี
<laughs> ใช่
โอ้งงเลยสรุปแล้วเป็นลูกเรา
ผมไม่ได้เข้าบ้านมา2 ปี
แล้วเราได้รับเป็นลูกไหมล่ะ
เออ แกเขาบอกว่าเขาท้องกับผม
เอางั้นใส่กระท้องกับตูนั่นแหละเพราะว่าคุยโทรศัพท์กันไง
เออ เออ
คุยโทรศัพท์กันแล้วเหมือนประกาศอะ ดูรถไหม จะขายรถแล้วนะ เอาดูรถหน่อยเอาจัดให้ครับผมถ้าแบบว่าขอมากระบะแคบบรรทุกหนักก็ต้องพี่ตัวนี้เลย
เออ
All New เครื่อง 3,000 กระบะแคบครับผมปี 2021 แม็กยางเสี่ยยะจัดให้ครับผมถ้าเป็นเครื่อง 1.9 มันเร็วแรงประหยัดน้ำมันแต่ว่ามันบรรทุกหนักไม่ได้ส่วนตัวนี้ครับบรรทุกหนักได้แรงด้วยแต่ว่าไม่ประหยัดน้ำมันนะกินน้ำมันหน่อยถ้าถามว่าอ๋อพี่ รถมันก็ต้องกินน้ำมันอะถ้ามันไม่กินน้ำมันมันก็ต้องกินไอ้เฟืองอะใช่ไหม
ใช่แล้วครับเสี่ยยะ
มันต้องกินน้ำมันนะครับรถทุกคันมากินน้ำมันหมดแล้วแล้วก็ชอบมี FC ครับทักเข้ามา เสี่ย แบรนด์นี้กับแบรนด์นี้แบรนด์ไหนกินน้ำมันมันมากกว่ากันอันนี้เสี่ยยะไม่รู้จริงๆตามเวลา เว็บไซต์หรือว่าการรีวิวของรถแต่ละคันเขาจะบอกว่าอัตรานี้กินเท่านี้อันที่กินเท่านี้แต่ในชีวิตจริงพอมาใช้ ไม่ตรงเป๊ะ 100% หรอกอยู่ที่ตีนเราอยู่ที่มือเราเนี่ยครับการใช้งานนะเอ้าพูดถึงคนรักครอบครัวคันนี้ก่อน
อ่า
นะเสี่ยยะจัดให้เลขไมล์ 30,000 โลเอาเมียไปด้วยนั่งข้างกันไปเลยถ้ามีลูกนั่งข้างหลังนะแคบเปิดได้เครื่อง 3,000 ปี 2021 เอาไปผ่อน 5,500 พอ 5,500 บาทแล้วฟรีดาวน์ด้วย ไม่ต้องใช้เงินฟรีดาวน์บัตรประชาชนใบเดียวเสี่ยยะจัดให้ออกรถ0 บาทครับ มาดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมๆสวยๆเลยเครื่องเดิมๆหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมเพจเดิมจัดไฟแนนซ์ได้ถูกต้องตามกฎหมาย โอนได้ถูกต้องตามกฎหมายเอาไปฟรีดาวน์บัตรใบเดียวส่งถึงหน้าบ้าน FC เสี่ยยะพิมพ์คำว่า FC เสี่ยยะกระบะขวัญใจคนจนคนรักครอบครัว เสี่ยยะผู้รูปหล่อใจดีเสี่ยยะจัดให้แล้วแชร์ไป แก้ว